ชัยชนะคือของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อเราพูดถึงคำว่าชัยชนะ หลายคนอาจนึกถึงภาพปลายทางที่สวยงาม การยืนอยู่บนโพเดียม การได้รับคำชื่นชม หรือการประสบความสำเร็จตามที่ฝันไว้ แต่น้อยคนนักที่จะหยุดมองว่า เบื้องหลังชัยชนะนั้น เต็มไปด้วยการต่อสู้ และการล้มลุกคลุกคลานกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ความจริงก็คือ ไม่มีเส้นทางไหนโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกเส้นทางที่มุ่งไปสู่เป้าหมาย เต็มไปด้วยหินแหลมคม เต็มไปด้วยโคลนที่ทำให้เราสะดุดล้ม บางครั้งเราเจ็บจนคิดว่า คงไปต่อไม่ไหวแล้ว บางครั้งน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะหัวใจมันหนักเกินกว่าจะรับไหว แต่คำถามสำคัญคือ เราจะเลือกทำยังไงหลังจากล้มลงแล้ว คนบางคนเลือกจะหยุด ปล่อยให้ความฝันค่อยๆหายไปกับเวลา แต่บางคนกลับเลือกที่จะลุกขึ้น แม้จะเจ็บ แม้จะเหนื่อย แม้จะไม่มีใครมองเห็น เขายอมเดินต่อทีละก้าว แม้จะเชื่องช้า แต่ก้าวเล็กๆเหล่านั้น กลับค่อยๆ พาเขาไปใกล้เส้นชัยมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คำพูดของนโปเลียนยังคงก้องกังวานมาถึงทุกวันนี้ ชัยชนะเป็นของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ เพราะความหมายของคำว่าไม่แพ้ ไม่ใช่การชนะใครเสมอไป แต่มันคือไม่ยอมแพ้ต่อตัวเอง ไม่ยอมแพ้ต่อความเหนื่อย ความท้อ ความคิดด้านลบที่ดังอยู่ในหัวว่า เธอทำไม่ได้หรอก ลองคิดดูสิ ถ้าเราหยุดในวันที่เหนื่อยที่สุด เราจะไม่มีวันได้รู้เลยว่า พรุ่งนี้อาจเป็นวันที่ความพยายามทั้งหมดกำลังออกดอกออกผลก็ได้ ทุกคนที่เคยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักรบในประวัติศาสตร์ ที่ยืนหยัดต่อสู้จนได้รับชัยชนะ นักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า จนค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนโลก หรือนักกีฬาที่ฝึกฝนทุกวัน ทั้งที่เจ็บ ทั้งที่ล้ม ทั้งที่เหนื่อย สิ่งที่ทำให้เขาเดินมาถึงจุดนั้นได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยพ่ายแพ้ แต่เพราะเขาไม่ยอมแพ้ ดังนั้น เวลาที่ชีวิตทำให้เราล้มลง อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่ามันคือจุดจบ มันอาจเป็นแค่จุดพักให้เราได้หายใจ และพร้อมจะก้าวต่อไปอย่างแข็งแรงกว่าเดิม จำไว้นะครับ ทุกครั้งที่เราลุกขึ้นหลังจากล้ม เรากำลังสร้างเรื่องราวใหม่ให้กับตัวเอง เรื่องราวที่บอกว่าเรายังสู้ และนั่นแหละ คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของคำว่า ชัยชนะครับ
ชัยชนะไม่ได้เป็นของคนที่เก่งที่สุดเสมอไป แต่เป็นของคนที่ยังกล้าสู้ต่อ แม้จะรู้ว่าตัวเองอาจล้มอีกครั้ง ลองคิดถึงนักรบในสนามรบสิ พวกเขาไม่ได้เอาชนะศัตรูด้วยดาบเพียงครั้งเดียว แต่พวกเขาเอาชนะด้วยการยืนหยัดต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งอีกฝ่ายหมดแรงและยอมถอย ชีวิตเราก็เหมือนกัน บางครั้งอุปสรรคมันโหดร้ายจนเราอยากยกธงขาว แต่ถ้าเราถอยตั้งแต่ตอนนี้ เส้นชัยที่อยู่ตรงหน้าก็จะไม่มีวันเป็นของเรา จำไว้นะ การก้าวต่อไปแม้เพียงก้าวเล็กๆ มันก็มีค่ามากกว่าการหยุดอยู่กับที่ เพราะทุกก้าวที่เราเดิน คือการท้าทายโชคชะตา คือการบอกกับโลกว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ และฉันยังสู้ และเมื่อถึงวันที่เรามองย้อนกลับมา เราจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่มันยากที่สุด อย่าลืมนะว่า แผลเป็นบนร่างกาย ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แต่มันคือหลักฐานว่าเรากล้าสู้ มันคือเครื่องหมายที่บอกว่าฉันผ่านมันมาได้แล้ว ดังนั้นคืนนี้ ก่อนที่เธอจะหลับตาลง อยากให้ลองนึกถึงเป้าหมายของตัวเองอีกครั้ง ลองบอกหัวใจว่า ฉันจะไม่หยุด แล้วพรุ่งนี้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ก็ขอให้ลุกขึ้นและก้าวต่อไป เพราะชัยชนะนั้นกำลังรอคนที่ไม่ยอมแพ้ และหนึ่งในนั้นอาจเป็นเธอ
ลองจินตนาการดู ชีวิตเหมือนการปีนภูเขา แต่ละก้าวไม่เรียบไม่ราบเหมือนในหนัง บางครั้งเราเจอโคลน หลุมลึก หรือหินที่ขวางทาง บางครั้งฝนตกหนักจนแทบล้มดง แล้วบางครั้งมีลมแรงพัดเราให้ถอย แต่ทุกก้าวที่เรายืนหยัด แม้จะช้า หรือดูเหมือนไม่สำคัญ มันคือสิ่งที่สร้างความแข็งแกร่งจริง ๆ เหมือนรากไม้ที่ขุดลึกลงดิน มันอาจมองไม่เห็น แต่กำลังยึดให้ต้นไม้ยืนอยู่ได้ บางครั้งชัยชนะไม่ได้วัดจากจุดสูงสุด แต่วัดจากสิ่งที่เราเรียนรู้ระหว่างทาง จากความล้มเหลวที่ทำให้เราเติบโต จากความผิดพลาดที่สอนให้เรารู้จักตัวเอง และจากแรงผลักดันที่เราเก็บไว้ แม้โลกจะท้าทาย ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ได้หมายความว่า ไม่เคยเจ็บ ไม่เคยเหนื่อย แต่หมายถึงว่า พวกเขายังลุกขึ้นแม้ล้ม ยังเดินต่อแม้หัวใจสั่น ยังพยายามแม้คนอื่นไม่เชื่อ และในที่สุด ชัยชนะก็ไม่ได้เป็นของใครอื่น แต่มันเป็นของคนที่ไม่ยอมยอมแพ้ ต่อการเดินของตัวเอง
ตอนนี้เมื่อเรามองย้อนกลับไป ทุกก้าวที่เราล้ม ทุกความผิดพลาด ทุกวันที่เราเหนื่อย จนคิดว่าหยุดเถอะ มันไม่ได้สูญเปล่า เพราะสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้น เป็นบทเรียนที่ไม่มีใครจะให้เราได้ ยกเว้นตัวเราเอง ลองปิดตาแล้วนึกถึงตัวเอง ยิ้มให้ตัวเองเบาๆ และบอกตัวเองว่า ฉันยังยืนอยู่ แม้จะเหนื่อย ฉันยังสู้ต่อ แม้จะล้ม คืนนี้ให้ใจของเธอได้พัก แต่ความพยายามของเธอจะไม่พัก มันจะอยู่กับเธอเสมอ ค่อยๆ สร้างชัยชนะของตัวเองทีละนิดทีละนิด จำไว้เสมอ ชัยชนะ ไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมองเห็น บางครั้ง แค่เราไม่ยอมแพ้ นั่นก็เป็นชัยชนะแล้ว แล้วเมื่อถึงวันพรุ่งนี้ เมื่อแสงแรกของวันสาดลงมา ให้ก้าวแรกของเราเป็นสัญญากับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเดินต่อ ฉันจะไม่หยุด เพราะทุกก้าวเล็กๆที่เราเดิน ทุกลมหายใจที่เราใช้ มันกำลังพาเราไปยังชัยชนะที่รออยู่ข้างหน้า และอย่าลืมคำพูดที่เป็นแรงบันดาลใจนี้ Victory belongs to the most persevering. ชัยชนะเป็นของผู้ที่ไม่ยอมแพ้